สบายดี สวัสดีพี่น้องเบิร์ดสุขสุขคนเด้อวันนี้ก็มาอยู่กับ ส่อง <laughs> ไปเอาหนองออกมาหนองเด้อมาหยอกหนองเด้อ ไปเอาหนองเดียเด้อ ไปเอา สาดออกมาปูแล้วก็เอาเดียกับหมักถูมาเด้อ มื้อนี้กาบ่ได้ไปไสพี่น้องเอ้ยอยู่เฮือนกับป่าเพราะว่า ปูก็ไปงานดองย่าก็ไปงานดองตาโอดีกะ ไปเฮ็ดเวียกน้ำลุงหั่นน่ะเฮ็ดบ่ ไปเฮ็ดเวียกน้ำลุงแล้ว ข่อยก็เลยสิมารีวิวร้านกับลูกชายพี่น้องเอ้ยร้านสะเคยรีวิวบ่ถึงเลยเซาเดียเพิ่นคอมเลยนะพี่น้องเอ้ย คอมก็คือ เพิ่นเปลี่ยนได้แล้วเพราะว่าเพิ่นได้4 เดือน4 เดือนปลายแล้วหั้นนะแต่ว่าท้าวทู่หันกำลังเห็นเด็กน้อย กำลังเห็น หุ่งหาแต่ว่าหยอกบ่ได้อยากหัวปานใดดอกคืนนี้ข่อยก็บ่ได้นอนเบิดคืนบ่ได้นอนเพราะว่าเพิ่น บ่นอนบ่ค่อยสบายถ้าถูกก็ได้แล้วก็สาวเดียก็มานอนนำคืนนี้เพราะว่าเฮือน
มันปิดแล้ว
เพิ่นกระเบื้องมันแตกแล้วรื้อออกเพิ่นก็เลยมานอนอยู่เฮือนมานอนนำกัน คืนนี้ก็ได้ย่าไปนอนเฮือนทางนั้นเดี๋ยวเราสิ เอาหลาน ออกมากับลูกชายพี่น้องเอ้ยไปเดี๋ยวเราสิไปเอาออกมานอกมาจังแจ้งอยู่ในมันบ่แจ้งหั้นนะช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ถ่ายวิดีโอพี่น้องเอ้ยเพราะว่า บ่มีเวลาตาโอรีก็บ่ว่าง แล้วก็ เอาแต่ดุหั้นนะก็เลยบ่ค่อยได้ถ่ายวิดีโอให้พี่น้องเลยเบิ่งมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยบ่มีสาระหยังดอกก็สิมาถ่ายเอาลูกเอาเต้านี่แหละชีวิตประจำวันข่อยว่าเฮ็ดหยังแหน่ก็คือเอาลูกหั้นแหละบ่ได้ไปไส เดี๋ยวเราสิไปกันเลยไป สวัสดีเด้อ สวัสดีเด้อตี้อ่ะ
สวัสดี
ไปเอา แต่โอเคพี่น้องเอ้ยกะ
เจ้าถ่ายแล้วอะ
บาดนีกะ
ใจ
<laughs> นี่ก็เป็นสาวเดียวอ้าวคอมนะ
แม่เอากระตุ้งน้อยให้
ปีนปีนปีนขึ้น มันสิงุบหนาลงหะนะ
เอาเดินออนไลน์ด้วยนะ
มาก่อน มาก่อนนะไปเอากระตุ้งน้อยนะไปเอากระตุ้งน้อยไปไม่ให้กระตุ้งน้อยให้
เบิ้งเอาทูนอนไปก่อน เออเออเออ
อย่าแม่
เอานอนดิช่าง
เออ อ่านเบิ้งเนาะ
อย่านอนดิ
บ่เดี๋ยวก่อน
เอาน้องนะมันหมูนะ
มาไม่ใช่กระตุ้ง
นอนดีๆนะกว่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ กึกกึกกึกกรึกกรึกกรึ มาเฮือน
อุ้ม
มาซ่าน
เอานะอุ้มเอานะเฮ้ยมันฉิดความนะ
มันก็สิคอมอยู่หั่นแหละเพราะมันแอบคอมเนาะ
อ้าวกินป่ะนี่
เดียเอ้ยเดียเอ้ยเดีย
ใช้ลูกเจ้าใหญ่หรอวะ
เดียเอ้ย เดียเดียเดีย เดียเดียเดีย
เจ้าชื่อว่าเรื่องเฮ้ย
แล้วเดียวหน่อยนี่ก็คือ
จะจูมลูกมา อุ้มให้ท่านผู้ชมมึงหน่อยว่า
สายก็ได้
ใหญ่หรอวะ
ใหญ่แล้วหลานสาวกับลูกชายนี่ลูกชายได้นี่โอ้ยโอ้ย ลูกชายถาโอดีได้นี่เลย ได้2 เดือนกับ10 ปลายมือได้เด้อสิได้3 เดือน ก็คืออันนั้นพี่น้องเอ้ยเท้าทู่นี่เพิ่นตั้งแต่มือเพิ่นเกิดแล้วเวลาเพิ่นเป็นขี้ตาผุครั้งแรกเขาคิดว่าเป็นหนอนหยอนยังน้อย ขี้ตาผุแบบตื่นมาขี้ตาเต็มเบ้าน้ำตาก็ไหลขี้ตาก็ผุนะ
ล็อกให้กินนี่ อยาก
เช้าเดียก็คอมแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นได้รายเดือนเพิ่นคอมมึงสิค่ะ
โอ้ยมาน้ำดุงมาน้ำดุงฮะเอา
ปีนบับปีนบับอยู่ค่ะ ก็เป็นขี้ตาผุตาพูดแหละก็เลยมึงตีนี่
สิให้แล้วนะ
อ้าวเบะ เบะเด้อ อ้าวมดมดมด
ว้ายพี่นางความได้ก็เบิ่งนี่
งับออกไป แล้วเป็นขี้ตาผุ และ 2 เดือนเกือบ3 เดือนยังขี้ตาผุแล้วค่ะยากับ้
โอ้ยไอ้ได้อย่างไรน้ำเขียว โอ ยได้น้ำเขียวขอกินไหมย่างกินไหม
ข่อยก็ได้แปลกใจว่า มันเป็นหยอดหยังจัง
นี่เบียร์ย่านะ
ขี้ตาผุหั่นนะแล้วก็เลยแบบผู้เฒ่าเพิ่นก็ได้ปรึกษากันว่าสิหาเบิ่งหันเบิ่งนี้ปกติแล้วเด็กน้อยนี่มันสิบ่ขี้ตาผุแบบนี้
แต่มึงเนี่ยลูก
มันสิ น้ำตาเล็กๆน้อยๆขี้ตาก็ขี้ตาเล็กๆน้อยๆอันนี้แบบเซ็ตเอาเลยนี่มึงสินี่ผุขึ้นมาอีกอ่ะแล้วก็เลยเพิ่นก็เลยบอกว่า เป็นน้ำเฮาบ่ผูกแขนหับเอ้าเพิ่นว่าแปลว่าคนเพิ่นมาเกิดนำแล้วเฮาบ่ฮับบ่ฮ้องเอาแล้วเพิ่นก็ได้เป็นขี้ตาผุตาพูดเพิ่นว่าเคยเห็นมาหลายคนแล้วถ้าผูกแขนหับเอาหับเอาขวัญหับเอามาอยู่นำหันก็สิเศร้าเพิ่นว่าจังซี่นะก็เลยมีแผนการว่าสิผูกแขนบาดเนี่ย
เขาไอ้ แต่กินเขา
ผูกแขนนี่ก็สิบ่เฮ็ดใหญ่ดอกพี่น้องเอ้ยสิเฮ็ด สิบ่ได้บอกผู้บอกคนหลาย ดอกก็ขอโทษขออภัยที่บ่ฮอดบ่ถึง <laughs> ก็ได้เพราะว่า มันเฮาฝ่าผูกครั้งแรกว่าสิเก็บเงินเก็บคำ ให้เพียบพร้อมกว่านี้ก่อนหั้นนะสิจัดงานแบบ ผูกแขนอลีอลอหั้นนะแล้วก็เลยเพิ่นเป็นขี้ตาเพียกมาก็สิผูกแบบหับขวัญนะเพิ่นก่อน
เสาเบิดแล้วก็แล้ว มันจะบ่โซ่
ผูกแขนกับไก่หลับ 2-3 โตนี่นะผู้เฒ่าผู้เพิ่นผู้เฒ่าผู้แก่มาผูกหับเอาหับเอาห้องเอา
จับดีๆมันสิให้ ใหญ่แล้วบ่นี่
ใหญ่แล้วคือนี่ก็บ่ได้นอน
พ่อลุงเพื่อนเพิ่นก็ลุงเพื่อนพ่อโตแล้วลุงเพื่อนโตแล้ว
ก็ผูกแขนหับเอาห้องเอาเพื่อ เพิ่นมาอยู่น้ำเฮามาเกิดน้ำเฮาแล้วหั้นนะเฮาก็สิหับห้องเอาเพิ่นมาเป็นลูกเป็นเต้านี่แหละ
จอดน้องได้ไหม
ก็คือฮีตของประเพณีแบบว่าผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นถือหั้นนะ
บ้านน้องได้ไหม
เว้าง่ายๆที่ผูกแขนกับผูกด้ามไก่2-3โตผูกเอาขวัญหลานซื่อๆ
เออสิผูกแขน
บ่ได้จัดงานเว้าสิติ
สิผูกแขนหับขวัญบ่ได้จัดงาน กระดักกระดอกบ่ได้จัดงานใหญ่หลวงหั้นนะผูกแขนหับเอาขวัญซื่อๆบาดต่อไปให้เพิ่นเพิ่นเช้าขี้ตาผูตาพูดก็ยังสิมีโอกาสได้ผูกใหม่อยู่พี่น้องเอ้ย
บ่ผูกไร
บ่ผูกติ
เออ
แล้วผูกแล้วล่ะ
ผูกแล้วแล้วคือแล้วได้
ผูกแล้วคือแล้วได้บ่ได้ผูกอีกได้
ผูกได้ก็ได้ซะบ่อันนี้หั่นก็คือสิผูกในกะมือ สิแจ้งให้พี่น้องได้ฮู้ก็คือ มื้อ
มีแฮม
แฮม
คนลาวเฮานี่เอิ้นว่าแฮมหนึ่งคำสองคำหั้นนะแต่ว่าถ้าไล่เป็นวันที่กะ
หนึ่งคำบ่ เอาคำกับวันที่เถอะ
ถ้าไล่เป็นวันที่กะสิ
ก็ได้ วันที่ 10ค่ำ
เฮ้ย
จักวันที่หยังแต่ยังอีก7-8มื้อหั้นนะพี่น้องเอ้ยก็บ่ได้คำนวณดอก
ยังอีก 8 14หรือ15แล้วเดือนนี้นะ
ได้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 ไปมึงเรือน้ำลุงดีกว่าไปยืนกระเบื้องให้ลุงดีกว่าถ้าเด้อเด้อเด้อ
นับตัวนี้ต่อไปอีก 7มื้อหรือ 8มื้อพี่น้องเอ้ยสิผูกแขน คนน้อยนี่แหละ
เด้อเด้อเด้อ
ให้เพิ่น เซาขี้ตาผุซะเพราะว่าเพิ่นขี้ตาผุอยู่หันแล้วก็บ่สำบายอยู่หันนะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้ก็
ไปน้องไว้ เสร็จพวกให้น้องอัน เขียนเลยเอาเสือไปเช็ดอ่ะ เบื้องในมันเขียวแล้วนั่นน่ะ
3มื้อ4มื้อมาแล้วนี่เพิ่นบ่ค่อยสบายหัวอุ่นอยู่หันกินยา
ไปเบื้อง
ได้ก็หันหาวได้
เป็นหน้าวะพี่จังเห็นนะ ลูกทายพ่อนี่ มันก็ดื้อ
โอ้ยสิเห็นหำเลยนี่ สิเห็นหำเลยนี่
ทายเมื่อให้พ่อเฒ่าใหญ่แดงเบิ่งก่อน ใหญ่ทำไรแล้วไป สัมภาษณ์หน่อย เด็กมาแต่ไหนอะ อะไรครับเนี่ย
หายแล้ว
ลูกขาวใครว่าเลยสัตว์เนาะ ตัวลูกสาว
ลางคนเพิ่นก็ว่าข่อยอุ้มลูกบ่เป็นพี่น้องเอ้ยข่อยอุ้มเป็นอยู่ดอกข่อยอุ้มเป็นแหละมันใหญ่แหละแต่ข่อยจะอุ้มนั่งแบบนี้นั่งเถิกไว้แบบนี้
โอ้ยเอามือดีบ่เดี๋ยวนี้ดอกอีสั่นก็ได้
เพราะว่า
เพชร ครับแม่
ลูกตะวันเพชรเด้
กินยาไปมื้อหนึ่งนี่พี่น้องเอ้ยคืนนี้ก็บ่ได้นอนเบิดคืนค้างอยู่แอ้ง
เออซอย เอาก็ใช้บ้านสิเลย
แอ้งหั้นนะ มัน
ค่อยตีลูกอุ้มมัน
ก็คือเปลี่ยนกันกับพ่อเพื่อนกับตาโอริหั้นนะเปลี่ยนกันเอาว่าย่าไปนอนเฮือนหลังนั้นเฮือน เฒ่าหัวลายเฮือนป้า
สิให้แล้วได้ฮะ
เพิ่นหมางหลังคาออกหลังคามันแตกเบิดแล้วหมางออกก็เลยมานอนกับเอื้อย
อยากนมเลยฮะ
อ้า
ป้อนข้าวแล้ว
ยเอ้ย
อยากนอนเนาะ
ปวดเด้ออยากนอน
อยากนอนเด้ หืม
อยากกินนุ่มเลยนะนี่
มันเห็นหุ่งเลยได้
ได้
เออ คงขี้ไล่ คงขี้ไล่หัวน้ำมูลเลยติ หัวน้ำมูลเลยดิ
มันเห็นหุ่งหรือวะ
เห็นแล้วแต่บ่ค่อยยิ้มแต่กลางคืนนี่เปิดไฟให้เบิ่งก็เบิ่งไฟแล้วก็เวลาเขาหยอกก็ยิ้มอยู่เด็กน้อย
อย่าลิ้นนะมามี
แต่ว่าบ่ค่อยอยากมักหัวปานใดนะ
เป็ดเด็กหมักเด็ก
นี่มันก็มักหัวเลยนะ โอ๊ย ใส่น้ำลายไป ไอ้ตีให้ไป่
บ
ญาติอ้อยน้ำอ้ายไป
ไปมันกลับไปนอน
ไปกินนุ่มไป
ญาติอ้อยน้ำอ้ายไป
ขอไปกินนุ่มนอนไปไปกินนุ่มไป
เอาบ่ไล่
ไปบ่สบายอันนี้เขาก็ให้หั้นแล้วอันนี้ค่ะ ข่อยเป็นไข้
มันอุ้มหรือไม่เฮ้ย กินอ้อย ไปผมนี่แห่ลิ้นมันก็ได้
เดี๋ยวสิส่งนมให้กินก่อนเด้อ กินโอ้ยหมด
ให้เจ้าถ่ายคลิปเว้าเรื่องเพียงเดี๋ยวนี้
จักแล้ว
ฮะ
จักกว่าเรื่อง
การว่าว่าสิผูกแขนลูกก็ว่าจะคลิปที่ผูกแขนลูกตีสิแจ้งพี่น้อง
เออกับผูกแขนนั่นแหละก็บอกคือว่าอยู่ว่าผูกแขนหาเสียนมให้มันกินนี่แหละ
ฟัง เจ้านี่
ก็คือว่าอยู่ว่าสิผูกแขนอะไรแบบนั้น
น้องมาหน่อย มาอีดื้อแทงแล้วนี่ก็พอนี่ ฮะ ให้เพียง อุ้ย
มาเฮือน
ย่าบอกตัวแล้วเราจะไปผูกแขนเขา
บ่ ไปแต่เช้า
จนเราก็ให้แล้วย่าบอก ติ่งน้องนะหัวเข่า อะเร็ว
บ่เต็งดอก แต่ในคลิปนี้ก็คือสิมาแจ้งให้พี่น้องทราบว่าสิผูกแขนในอีก 7-8 มื้อข้างหน้าพี่น้องเอ้ย
เจ็บเป็นมือเพิ่นฮะ
โยมื้อนี้ก็คันไลเป็นเดือนลาวเฮาเพิ่นก็ว่านี่10ค่ำแล้วก็11ค่ำแล้วก็12ค่ำ13ค่ำ14ค่ำ15ค่ำจังเบิด แล้วก็ค่ำหนึ่งหั่นเด้ ก็ยังอีก6มื้อมื้อที่7แม่นได้ ผูกแขนพี่น้องเอ้ย
ผูกจังเล็กจังหน่อยบ่
ผูกจะได้จักหน่อยผูกหับเอาขวัญเพราะว่า เบิ่งหมอดูหมอเรามา <laughs> เพิ่นว่าผู้ใหญ่เพิ่นมาเกิดนำเพิ่นมาเกิดนำแล้วแบบคือบ่ฮับบ่ฮ้องเอาหั้นนะแบบคือสิ บ่ผูกต้อนรับเอาหั้นนะ
ก็คือเฮาสิผูกก็บ่ได้ผูกอิหยังมากมายดอกเฮาก็ สิบอกต่อแต่ว่าเฮาสิขอบใจผู้ที่เพิ่นได้ฝากเงินมาแล้วเพิ่นฝาก
แม่นเพราะว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากเงินมาให้แล้วเพิ่นว่าให้ผูกแขนหลานก็สิผูกหั้นแหละก็ผูกอยู่
พ่อแม่ เพิ่นฝาก แต่ว่าเฮา
ก็สิผูกอยู่หั้นแหละ
บ่ได้จัดงานในโตเพราะว่าเฮา
แต่ว่าบ่ได้จัดงานใหญ่ซื่อๆเด้
เอาแต่ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้เพิ่นนั่นมาผูก
อ ลุกมากินนมมา บ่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  บ่บ่ไปหายให้อายพูด
ก็เว้าวันนี้แต่ว่า
ก็แบบนั้นแล้ว
เจ้าเบิ่งข้อยสิบอกคำเว้านี่คันบ่อยากเว้า
ก็คือ
ก็คือเฮาสิผูกแหน่ผูกน้อยๆ ผูกน้อยๆย้อนหยังย้อนแบบว่า
บ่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 
เว้าได้ไหม
ก็คือสิผูกน้อยๆ <laughs> ผูกเพราะเป็น หินเป็นข้องว่า
ก็คืออันเว้าง่ายๆย่าเลาบ่อยากให้จัดใหญ่จัดหลวงผูกจั่งใดก็ได้ตามประเพณีแล้วก็พอตามประเพณีก็คือบ่ได้เฮ็ดอึกกระเลิกบ่ได้มีเหล้ามีเบียร์บ่ได้มีอิหยังมากินกะด้อกะเดี้ยคันเราเฮ็ดใหญ่นี่คันเราบ่มีเหล้ามีเบียร์ก็คือ บ่ได้ เราต้องเฮ็ดน้อยเฮ็ดน้อยเอาแต่ขวัญก็คือ ผู้ที่
ผูกหับเอาเนาะ
พ่อแม่อยู่ต่างประเทศเพิ่นฝากเงินมา
ให้ผูกแขนก็ผูก
ก็ให้ผูกแขนก็สิผูกแขนให้เพิ่นรับ
แขนหับเอาขวัญอยู่
ขวัญก็ เงินผูกแขนนั่นก็เอาไว้ซื้อนมซื้อจูเนาะ
แม่นเพราะว่าเงินที่ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นโอนมาให้ก็เป็นของเพิ่นเบิดหั้นแหล้วของไปซื้อนม ซื้อแผ่นพอกแผ่นเพิดพี่น้องเอ้ยแต่ละมื้อ
ประจำวันนั่นแหละ
ซื้อ
เงินที่เพิ่นฝากมา ก็ผูกแขนเราก็สิผูกแขนให้เพื่อน เนาะ
ผูกแขนก็ ปกติหีดของเพิ่นจะเอาเป็นไก่เนาะถ้าว่าอันนี้
ไก่ขวัญ
ไก่ควันหั้นนะจับไก่จับอีหยังมาต้มแล้วก็สัวผูกแขนเฮ็ดไก่ขวัญไก่อันนี้แหละ
ผูกแขนเจ้าเลยน้อยนึง
ผูกแขนข่อยแน่เพราะว่าก็สิอยากผูกแน่เพราะว่าข่อยก็ผ่านะพี่น้องผ่าตัดเพิ่นว่าผ่าขั้วจังซี่นะแบบเราก็ต้องผูกรับทั้งแม่ทั้งลูกเพราะว่ามันผ่านเรื่องหลายๆมาแล้วของผ่าขั้วออกปกติแล้วหั่นถ้าว่าเฮาอยู่ดีเฮาก็ออกธรรมชาติคนลาวเฮานี่ส่วนหลายเพิ่นก็เจ็บท้องอยู่ไสก็ไปออกอยู่โรงหมอก็เพิ่นก็ออกธรรมชาติอันนี้มัน ผิดปกติหั้นแหละมันบ่ธรรมชาติ <laughs> แต่ธรรมชาติคือกันแหละขั้วผ่าว่าผู้ใดเพิ่นมีเงินเพิ่นก็คนไทยเพิ่นก็มักเอาออกผ่าออกอีจังออกหั้นนะแต่ว่าเฮาก็ บ่เคยผ่าออกลูกเพิ่นจนคือย่าก็ได้ลูกมา7-8คนก็บ่เคยผ่าแล้วก็ได้ก็เลยสิผูกแขนผูกอิหยังรับเอาทั้งแม่ทั้งลูกหั้นแหละ
อีกประมาณ7มื้อ
อีก 7 มื้อมื้อที่7แม่นได้ผูกเพิ่นน่ะมื้อที่7นี่ได้ผูกก็คือ
มื้อที่ 7 เพราะว่า
มาแจ้งข่าวพ่อแม่พี่น้องให้ได้ฮู้นำกันหั้นแหล้ว
แล้วก็มารีวิวลูกบ่
ก็รีวิวลูกนำลูกก็ ใหญ่เติบนำแล้วแข็งแล้วหั้นน่ะ ถ้าเฮาสิผูกตอน ออกจากหม้อไฟหั้นก็บ่ได้แล้วตัวเองก็ผ่าแผลผ่าก็
มักไอ้ลุยมันแข็งอยู่บ่
แผลผ่านี่ได้รับเป็นเดือน2เดือนพู้นพี่น้องเอ้ยจังปกติคือเดี๋ยวนี้ก็ปกติแล้วแต่หาถ้าไปเฮ็ด หันเฮ็ดนี่ก็เจ็บแอวพี่น้องเอ้ยเจ็บแอวเด้อผ่าตัดนี่พี่น้องเอ้ยสิว่าแนวใดก็ตามเฮ็ดเล็กๆน้อยๆก็แบบเจ็บปาบๆแอวเนี่ย
ที่เฮาออกมาเว้าว่าที่ผูกมื้อใดนี่ก็บ่แม่นดอกว่า เฮา สิ แนวใดก็เฮาอยากแจ้ง อยากบอกผู้ใหญ่ที่เพิ่น ฝากเงินมาเนาะช่วยเหลือช่วยผูกแขน
แม่นช่วยเหลือให้เพิ่นได้รับรู้หั้นนะแต่บ่สิว่าโอ๊ย
ให้เพิ่นรับรู้
ฝากเงินมาให้แล้วคือบ่เห็นจัดงานสิว่าหั้นน่ะเนาะคือสิบ่เห็นผูกหั้นนะ ก็สิผูกอยู่หรอกต้องผูก ก็มาบอกแจ้งข่าวให้พ่อแม่พี่น้องได้รับได้รู้เพราะว่า
หามืองามเนาะ โอเคโอเค
หามื้องามยามดีถ้ามื้อมันบ่ดีบ่งามเดือนบ่งามก็ผูกบ่ได้เด้พี่น้องเอ้ยต้องมีเดือนแล้วก็มีมื้อได้จั่งผูกได้
โอเคโอเค
ก็โอเคพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายหรอกก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่พี่น้อง สบายดีสบายดี มื้อหนึ่งจับนม